ครับผมวันนี้ผมพามาดูดัม3มิตรอีกคันหนึ่งนะครับ ที่บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับคันนี้ดัม3มิตรเป็นตัว Hino FM1A 344 แรงม้านะครับคันนี้ปี 64 ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ ได้เป็นดัม3มิตรหัวเดิมบางนะครับ สภาพหัวเดิมบาง เป็นตัวยูโร3นะครับคันนี้ ตัวยูโร3หัวเดิมบางไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ภายในคอนโซลค่อนข้างครบนะครับ คันนี้ ได้เป็นเฟืองเร็วนะครับ เฟือง ได้เป็น 5.250 นะครับ เทียบเท่าเป็น 842 นะครับ ภายในคอนโซลเบาะเดิม เบาะเดิมไม่ขาดนะครับ เบาะเดิมไม่ขาดอุปกรณ์อยู่ครบคอนโซลหัวสติกเกอร์ คอนโซลหน้านะครับ อยู่ครบหมดครับองค์ประกอบถือว่าค่อนข้างครบเลยเลขไมล์อยู่ที่170,000นะครับ เลขไมล์170,000นะครับคันนี้ รถประวัติดีด้วยนะ นี่รถประวัติดีด้วย อันนี้แล้วก็ผมก็เปลี่ยนยางมาให้แล้วทั้งหมด 10 เส้นเลยนะครับ ยาง 10 เส้นเป็นตัว 10 น็อตแล้ว คัสซีก็เนียนๆสวยๆนะครับ คันนี้เป็นตัว 2 รูนะครับ เป็น 2 แถวนะครับตัวนี้ 2 แถวเป็นตัวรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นปี 58 59 60 ก็จะเป็น 4 แถวนะครับ เรียง 4 แถว ดูซับในซับนอก ซับใน ซับในสวยนะ สภาพพร้อมใช้งาน ตัวนี้ ใครได้ไปก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยเดี๋ยวไปดูกระบะ กระบะดำ3มิตร มีระบบลากนะครับคันนี้มีระบบลาก ระบบลากมี พื้นสวย ก็ครบเลยอันนี้ สภาพเครื่องก็เครื่องแห้งๆขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเครื่อง AO9 นะครับ เครื่อง AO9C เกียร์ M009 นะครับ สภาพเครื่องอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ น็อตเน็ตไม่มีขยับ อุปกรณ์อยู่ครบหมด เครื่องไม่แกะไม่รื้อนะครับ เครื่องไม่มีแกะไม่มีรื้อ เกียร์ M009 สวยๆอย่างนี้เลย เกียร์เข้าง่ายนะครับ ไม่ดังไม่หอนนะ ก็ท่านไหนที่กำลังมองหาดัม3มิตรอยู่นะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ก็ คันนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมีน้องแอดมินคอยตอบให้นะครับผมก็หรือจะโทรมาก็ได้ เดี๋ยววันนี้ผมแล้วก็คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ